บรรยากาศก่อสร้างที่เกาหลีวันนี้ครับ เรามาเทปูนด้วยกันนี่ ตอนนี้ช่างเหล็กจะขึ้นแล้วนะ คือผมจะเสร็จ จะจบโปรเจกต์ของผมแล้ว รีดปูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เทปูนข้างหลังแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อเหล็กหมดเรียบร้อย อันนี้ก็รีดเสร็จเรียบร้อย ใกล้จะส่งงานแล้ว เทปูนใกล้จะหมดแล้วนะครับผมเนาะ จบโปรเจกต์แล้ว จัดไปฮะ นู่น ตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวแล้ว ก็เอาเหล็กมาส่งมาเยอะมากเลยครับผมเนาะ โอเค ประมาณนี้ ลุยไปด้วยกันฮะ เอามา โอเค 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 힘들어? 안 힘들어? ฮะ ฮะ โอ้ 잘해. เอา เอา เมียนมา 이런 เมียนมา เค ฮะ 뭐야? 유튜브. 오케이. 알았어. ขอบคุณนะฮะ อันนี้เทปูนสองคนโคตรชิลเลยฮะ นี่ครับ น่าจะเป็นการเทปูนที่ชิลที่สุดแล้วล่ะ นี่นะ ถ้าเทตรงนี้นะ ผมว่านะ โอเคครับผม